สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้าๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่ฝ้ายเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เปิดตู้บอนสีนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ลองมาเปิดนะคะ นี่ค่ะ หลอดใหม่ของชายชลเนี่ยเรียกได้ว่าแดงแดงแบบทุกต้นเลยค่ะ หลอดใหม่คือแบบ แดงได้ใจจริงๆนะคะ อย่างต้นนี้ออกหลอดมาก็คือแดงมาก นู่น นู่นอีกนะคะ นู่นแดงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว ไม่ได้ไปฝั่งนู้นเลยนะคะ ถ่ายจากฝั่งนู้นก็คงจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะฝ้ายจะพาชมบอนสี สวยๆนะคะ เพราะว่าหลอดใหม่เขาเนี่ยออกมาแล้วนะคะ ส่วนสองต้นนี้ก็มีหน่อแล้วด้วยเห็นไหมคะ แดงจริงๆ ต้นนี้เนี่ยมีบอนเป็นบอนสีที่ชื่อว่าชายชลนะคะ หลายๆท่านคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าบอนสีชายชลเนี่ยเป็นบอนสีที่มีความสวย แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ละนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าสมัยที่กำลัง fever นี่คือก็ต้องมีชายชลกันทุกบ้านนะคะ นี่ค่ะ ชายชลนะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยว นี่ค่ะ แดงทุกต้นเลยอะ คือเหมือนเขาแข่งกันนะคะ แข่งพร้อมใจกันออกสีแดง หลอดใหม่นะคะ ต้นนี้จริงๆอะเคยป้ายเฉยเห็นไหมคะ ไปป้าย ตอนนี้ก็ออกหลอดใหม่สีแดง ต้นนี้ก็ออกหลอดใหม่สีแดงนะคะ ต้นนี้ก็แดง ต้นนั้นก็แดง ต้นนู้นก็แดง ต้นนู้นนี่โอ้โหยิ่งแดงเลยนะคะ แข่งกันหรือเปล่าเนี่ย พร้อมใจกันจริงๆนะคะ ต่อไป ฝ้ายจะพาไปดูบอนสีเกาะเกร็ดค่ะ เกาะเกร็ดต้นนี้เนี่ย ใบใหม่เขาออกมาเนี่ยไม่ด่างนะคะ แต่เขาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ สองใบล่าสุดไม่ด่างนะคะ แต่ว่า ใบนี้ด่างเห็นไหมคะ เขาจะมีเม็ดแดง เม็ดชมพู กระจายนะคะ แล้วก็มีความด่างขาว แต่ก่อนนะบางใบก็ด่างเหลืองนะคะ แล้วก็มีความเปรอะด้วยนะคะ นี่ค่ะ บอนสีเกาะเกร็ดนะคะ เช้าๆแบบนี้นะคะ มาดูความสวยงามนะคะ ต่อไปค่ะ บอนสีเกาะเกร็ดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า จะเป็นเกาะเกร็ดอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ไฟอะไรเปื้อน เดี๋ยวไฟเอา นี่ค่ะ แคะเขี้ยวเขาไปแล้วนะคะ เปิดมากต้นนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีฝ้ายนี่คือแบบเนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะด่างแบบ มีความด่างแบบแปลกมากค่ะ ด่างแบบ กระจายกระจายนะคะ เม็ดแดงก็กระจายเหมือนกัน ต้นนึงก็ด่างเห็นไหมคะ ด่างมากควรเปลี่ยนกระถางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยต้นนี้ อันนู้นจะเป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะคะเพชรเจ็ดสี สวยจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะใครที่ได้ลูกไปนะคะอันนี้คือต้นแม่ นี่คือบันดาลทรัพย์นะคะ ที่ฝ้ายขาย บางทีก็ต้นละ100ต้นละ180 200อะนะคะ แม่เขาล่ะนะคะ โอ้เทพอักษรา เทพอักษรายังไม่ออกหลอดใหม่หลังจากที่ฝ้ายแคะเขี้ยวไปนะคะ เดี๋ยวรอหลอดใหม่ก่อน อันนี้ทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญก็คือ หลอดใหม่นี้ยังจะแข่งกับชายชลเลยนะคะ แดงทั้งใบเลยนี้หลอดใหม่ใบใหม่เขานะคะ ทรัพย์เจริญนี่คล้ายกับอัปสรสวรรค์แต่ก็เห็นความต่างได้ชัดเจนนะคะตรงที่ ทรัพย์เจริญจะใบกลมกว่า ต่อไปเท้ารำไพนะคะ เท้ารำไพเนี่ยจะเป็นบอนป้าย ก็คือพื้นใบสีเขียวแล้วก็ป้ายสีแดงนะคะ อันนี้อย่างที่ฝ้ายเคยบอกคือต้นลูกนะคะ แกงส้มโอ้โหหน้ามอมมาเลยค่ะ มาหาพี่ฝ้ายเหรอลูก มอมมาเลยนะคะอันนี้คือต้นแม่เขานะคะเท้ารำไพยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางก็เลยดูเล็กกว่านะคะ แต่อันนี้คือลูกเขานะคะ ต่อไปค่ะบอนสีนพเก้า นพเก้าต้นนี้นะคะ อันนี้แบบออกไปทางเขียวๆเหลืองๆนะคะด่าง อันนู้นขาวๆเงินๆแดงๆนะคะ ใบนี้ก็ออกไปทางขาวๆแดงๆนะคะ นพเก้าสวยมาก ต่อไป นางวิชุดาค่ะบอนเก่า นี่นะคะสวยจังเลย นี่นะคะป้ายสีชมพูแดงๆกัดเป็นเม็ดๆนะคะ ต่อไปคือศิลาหุ้มทองค่ะ อันนี้คือศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองนี่มีหลายหน้ามากนะคะ อันนั้นคืออสงไขยเนาะแล้วตรงข้างหลังนี้ก็คือองค์หญิงทอฝันค่ะ ด่างสวย ตรงนู้นคือรัตนสิน ป้ายสีแดงนะคะคล้ายๆกับชายชลเหมือนกันเนาะ ชมพูทวีปนะคะ <laughs> เอาวันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะได้ชมความสวยงามไปเยอะแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะไฟก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะโอ้เหลืออีกต้นหนึ่งคือเจ้าจักรพรรดินะคะ นู่นคือนพเก้าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะนั่น นพเก้านะคะแล้วก็ นี่คือดงเจ้าจักรพรรดินะคะ อันนี้คือเท้าหิรัญพนาศูนย์ ว้าวหลอดใหม่ออกแล้วเท้าหิรัญ จบกันไปกับชายชลนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฝ้ายนะคะ แล้วก็ช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ